แต่ถ้าเราแบบทำทุกอย่างและเอียงจริง ก็อันนี้คือเหลาเอียง
เสริมจมูกหรือว่าแก้จมูกไปแล้ว คิดว่าจมูกเอียง บางคนเนี่ยคิดว่าเอียงตั้งแต่ช่วงแรกๆหลังทำเลย อันนี้แนะนำยังไง แล้วประเมินคร่าวๆยังไงว่ามันเอียงจริงหรือเปล่า
อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าไม่มีหน้าคนไหนมัน symmetry 100% ก็คือสมมาตร 100% ถ้าหน้าก่อนหน้านั้นไม่ได้มีปัญหาอะไร ดูแล้วจมูกตรงดีหลังเสริมมาแล้วรู้สึกเอียง มีแค่2อย่างก็คือ 1 มันเอียงจริงเลยแหละ ก็คืออาจจะวางไม่ล็อก หรือว่าอาจจะเหลาไม่ดีเหลามุมองศาเอียงกับอีกอันนึงเนี่ยอาจจะเป็นว่ามันยังยุบไม่เต็มที่ มันยังไม่แนบเต็มที่ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการเอียงได้ หาจุดกลางหน้าผากกับปากลากเส้นมา ถ้ามันตรงกันทั้ง3ชิ้นเนี่ยก็คือตรงดูกระจกหน้าตรงเลย อย่างที่หมอชอบทำว่าหมอชอบปากกามาวาง ถ้ามันตรงก็คือตรง ถ้าตรงอย่างนี้แล้วเรารู้สึกเอียงต้องมาดูแล้วว่ามันเกิดจากมุมการหลอกของแสงหรือว่าขนที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่า บางคนเนี่ยมีความขนไม่เท่ากัน ขนคิ้วซ้ายสูง ขนคิ้วขวาห่างเนี่ยพอเราจุดกลางหน้าผากเราไปจุดแรกที่เจอคิ้วอ่ะไม่เท่ากันปุ๊บมันหลอกตาว่าจุดเริ่มต้นของจมูกเอียงเป็นไปได้ หรือบางคนจุดเริ่มต้นของปากเอียงก็มี ถ้าจุดเริ่มต้นของปากเอียงสังเกตไม่ยากดูคาง คางจะเอียงด้วย ถ้ามันเอียงอย่างนั้นน่ะส่วนใหญ่มันจะเป็น curve ถ้ามันเป็น curve เดียวกันก็จริงๆแกนจมูกมันเป็นแบบเนี้ยมันก็คงได้เท่านี้ นอกจากเราไปปรับโครงหน้า มันเป็นวิธีประเมินคร่าวๆ แต่ถ้าเราแบบทำทุกอย่างและเอียงจริง ก็อันนี้คือเหลาเอียง